จะผ่านมาแบบเกินครึ่งทางแล้วหรือเปล่าคะ ใช่ไหม ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะที่มาในวันนี้ขอบคุณแทนพี่ตีด้วยแล้วก็ขอบคุณที่บ้านด้วยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนานมากเลยอะ ขอบคุณแทนพี่เต้พี่เอ๋ด้วยนะคะพี่จริงๆแล้วพี่เต้กับพี่เอ๋เนี่ยอยากจัดให้ หนูกับพี่ตีเนี่ยเพราะว่า เป็นน้องที่รักทั้งคู่ใช่ไหมพี่เต้ มโนปะมโนไปเองป่ะ พี่เต้บอกว่าไม่ได้คิดเรื่องกำไรอะไรเลยเพราะว่ารักน้องทั้งคู่อยากให้น้องได้มาร้องเพลงได้มาเจอกับพี่ๆที่รักทุกๆคน แต่ก็ขอบคุณมากๆที่ทุกๆคนมากันเยอะขนาดนี้นะคะทั้งบ้านพี่ตีแล้วก็ทั้งบ้านน้ำเองด้วยขอบคุณ มากๆเลยนะคะต่อไปนี้ก็จะเป็นช่วง เพลงคู่ คู่ คู่คู่ คู่จ๋า
เรียกใครเรียกใคร
คู่ไง คู่
พี่เพิ่งขี้มาเนี่ย
ไม่หนูว่าจริงๆแล้วมันไม่น่าเล่นไงแต่พี่ก็เล่นไง
ไม่พี่มาเป็นขี้
โอเค
มาคนเดียว
ปกติมาคนเดียว
ได้เมื่อกี้เห็นน้องน้ำขอบคุณนะฮะก็ต้องขอบคุณเหมือนกันนะฮะที่ ยังคง จ้างผมมาเล่นนะฮะ วันเวลาผมก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะฮะเมื่อก่อนสมัยพี่นะเขาเรียกว่าเป็นยุคทองของมินิคอนเสิร์ต
โอ้ย
อาทิตย์หนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่า2 งาน 3 งานนะมินิคอนวิ่งไปวิ่งมาโอ้โหพี่ๆกลุ่มนี้นี่
โอ้
ตามพี่มาตั้งแต่สมัยแบบเกือบ10 ปีที่แล้วนะสุดยอดขอบคุณนะครับขอบคุณมากรักนะจุ๊บๆนะฮะ
ค่ะ
ตามมาตั้งแต่เมื่อก่อนยังเรียนอยู่เลยเดี๋ยวนี้มีลูกมีเต้ากันแล้ว
หมายถึงพี่หรือว่า
เขา
โอเคโอเคเขา
นะลูกก็โตเรียนจบหมดแล้ว
10 ถึง 10 ปีไหมอ่ะ
กับปีนี้เขาปีที่10
ปีนี้เขาปีที่10แล้ว
โอ้เมื่อก่อนมีมินิคอนที่ไหนไปเมื่อนั้น
เออ
ผ่านมา10 ปีไม่รู้จะมาได้เปล่านะ พอตอนแรกนัด1 ทุ่ม
อ่ะฮะ
แล้วก็จะเลื่อนเป็น6 โมงเอ้ยป้าไม่รู้จะมาได้เปล่า
อ๋อ
เดี๋ยวกูกลับดึกอ่ะ
เดี๋ยวกลับดึกอยู่ก็ลึกในซอยเปลี่ยว
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวละ
โดดเดี่ยว ดึกอย่างนี้ไม่มีผู้คน
พี่ก็ต้องเล่นด้วยใช่ไหม
ไม่พี่ก็ต้องหยุดหนูสิ
อ๋อ
อ่า
นะแต่ก็ขอบคุณสุดท้ายก็มากันนะเป็นเซอร์ไพรส์ผมก็หวั่นใจเหมือนกันตอนแรก
อ๋อนี่เขาเซอร์ไพรส์พี่เหรอ
เซอร์ไพรส์หลายคนเลยนะฮะ
อ๋อจริงๆแล้วบอกว่าจะไม่มาเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่บอกว่าจะไม่มาไม่บอกกันเลย นะฮะคือผมก็พี่ก็บิวไปทางFacebook
อ๋อ
หรือว่าทาง Instagram พี่ใช่ไหม Twitter มากันนะครับนะถ่ายรูปกุ๊กกิ๊กกันโปรโมทลงคลิปนู่นนี่มากันนะก็ ไลค์อย่างเดียว
เออ
ไลค์ อะไรเงี้ยแต่ก็เซอร์ไพรส์มาก็ดีใจนะครับขอบคุณนะขอบคุณนะจุ๊บๆนะ
จริงๆแล้วจะเซอร์ไพรส์กว่านี้นะคะถ้าไม่มาเลย
เฮ้ย
เซอร์ไพรส์ขั้นกว่าไงแต่เราอยากให้มาอยู่แล้วนะคะ
นะ ใช่ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับน้องน้ำด้วยนะครับที่ให้การต้อนรับผมอย่างดีนะครับ ขอบคุณมากนะครับก็ ทำอะไรผิดพลาดไปขออภัยด้วยนะแซวกันเฉยๆขำๆนะฮะก็เมื่อกี้
ร้อนเขาเรียกว่าร้อนตัวอย่างเงี้ย
บอกไว้ก่อนล่วงหน้าไง
โอ้ยก่อนลงหน้า
ว่าคอนมันยังไม่จบ
อ่า
นะฮะก็เมื่อกี้ผมก็ตอบแทนโดยการที่ก่อนเข้าคอนผมก็เป็นพนักงาน ต้อนรับหน้าห้องน้ำแล้วนะ ใครที่เดินเข้าออกจะต้องผ่านผมมาหมดแล้ว นะฮะมีพี่คนหนึ่งผมได้ยินเลยพอเขาเข้าไปเขาเสร็จเขาออกมาได้ยินแว่วๆผมนั่งอยู่เฮ้ยเมื่อกี้เจอตีแล้วเยี่ยวไม่ออกเลย อยู่ไหนฮะอยู่ไหนพี่อยู่ไหนฮะ
ถามจริง ถามจริง
อยู่ไหนครับอยู่ไหนแล้วเจอตีแล้วเยี่ยวไม่ออกก็ฉี่ไม่ออก <laughs> หวังว่าตอนนี้สบายแล้วนะฮะ
อ่า
นะก็ฟังเพลงอย่างมีความสุขกันนะ
ค่ะ
เข้าเพลงดีกว่าเพลงนี้นะคือ